สวัสดีครับผมเก่ง PC Gamer ขอนำเพื่อนๆมารับชมการจำลองแมตช์การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษคู่บิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันอังคารที่ 4 เมษายนแข่งขันจริงเวลาตี 2นะครับ ทางช่อง True Premier ฟุตบอล 1 และ 2 ครับเป็นการพบกันระหว่างเชลซีและครับจะเปิดถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ต้อนรับการเยือนของลิเวอร์พูลแล้วครับสำหรับ ผลงานนัดล่าสุดของทั้ง2ทีมนะครับต่างฝ่ายต่างปราชัยมาด้วยกันทั้งคู่ครับโดยเชลซีก็เล่นในบ้านสแตมฟอร์ดบริดจ์นี่แหละครับโดนแอสตันวิลล่าบุกมาเยือนแล้วก็เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์2-0นะครับส่วนผลงานของลิเวอร์พูลก็ เก็บ3แต้มไม่ได้ในเกมล่าสุดครับจากเกมไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ถิ่น ADS Stadium เช่นเดียวกันแล้วครับทำให้สถานการณ์ตอนนี้ครับเจ้าบ้านฝั่งเชลซีอยู่อันดับที่ 11 ของตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ 28 นัดผ่านไปเก็บได้ 38 คะแนนส่วนลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่ 8 นะครับ 27 นัดเก็บได้ 42 คะแนนแล้วครับตามหลังทีมอันดับ 4 อย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์อยู่ 8 คะแนนสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ มาดูรายชื่อของฝั่งเจ้าบ้านเชลซีกันก่อนนะครับประตูเป็นเคปาอาริซาบาลากาครับกองหลังมีเวสลีย์โฟฟาน่าคาริดูโคลิบรีเบอร์นัวไบเดชิลครับกลางมีลิสเจมกองเต้เอนโซเฟร์นันเดสเปโดโควาซิชเบนชิเวลครับ สองกองหน้าเป็นคายฮาวเวสกับชอเฟลิกซ์นะครับระบบของเชลซีวันนี้เป็นทางนั้น 3-5-2 นะครับ ส่วนฝั่งของลิเวอร์พูลแล้วครับประตูเป็นอลิซงเบเกอร์กองหลังมีเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนอิบราฮิมาโคนาเต้เวอร์จิลฟันไดคอนสตัสซิมิคัสนะครับกลางมีเจมส์มิลเนอร์ฟาบินโยจอร์เดนเฮเดอร์สันสามประสานเป็นโมเมดซาร่าโรเบโต
Here's how Chelsea
ฟิมิโนและดาวินนูนเยสครับ
are lining up.
4-3-3 ของฝั่งลิเวอร์พูล
Number 1, Kepa. Number 33,
มาดูว่าเกมนี้จะเป็นอย่างไรต่างฝ่ายต่างต้องการเรียกความมั่นใจของตนเองกลับมาครับทั้งเชลซีแล้วก็
Wesley Fofana. Number 26, Kalidou Koulibaly.
ลิเวอร์พูลครับ
Thank you for attending Stamford Bridge.
ห้ามพลาดนะครับสำหรับ แฟนๆทั้งสองทีมค่ำคืนวันอังคารนี้เวลาตี
Enjoy the game.
2เข้าสู่เช้าตรู่ของเช้าวันพุธที่ 5 เมษายนนะครับถ่ายทอดสดทาง True Premier ฟุตบอล 1 และ 2 ให้เราชาวไทยได้รับชมกันแอดมินเก่งรับที่ในการฝึกภาคบรรยายผ่าน FIFA 23 PlayStation 5 ให้เราได้รับชมกันเพื่อความบันเทิงเช่นเคยแล้วครับ เกมกำลังจะเริ่มครับ และเป็นฝ่ายทีมเยือนลิเวอร์พูลได้เคลียร์ลูกเริ่มเล่นก่อนครับจะบุกจากขวาไปซ้ายเชลซีเจ้าบ้านครับอยู่ในชุดเก่งสีน้ำเงินบุกจากซ้ายไปขวาบอลของลิเวอร์พูลครับฟิมิโนเล่นกับนูนเยสเอาแล้วฟิมิโนพลิกมาได้เปิดไปทางขวาให้กับซาร่าเอาบอลลงได้แล้วย้อนขึ้นมามิลเนอร์ยังไม่มีช่องจะยิงครับ มิลเนอร์เล่นกับซาร่าแล้วหลุดมาได้ซัดเลยครับโอ้โหชนคานครับมาโอกาสของซาร่าซ้ายขวาผ่านมือเกป้าไปแล้วนูนเยส เกี่ยวได้งัดมาใหม่เล็งที่ซาร่าติดคูลิเบรีมงซาลามาก่อนโอ้ท้ายแรกจากลิเวอร์พูลได้ลุ้นเลยนะครับ โอ้มาได้หวาดเสียวครับลิเวอร์พูลเป็นเกมเยือนที่มาลุยด้วยความดุดันเทรนไปเสียบอลตรง กลางของแดนฝั่งเชลซีแล้วตำแหน่งหลุดไปแล้วครับชิลเวลมาโคนาเต้ดึงไม้บอลถึงเฟลิกซ์แต่คืนกลับมาที่ฮาวแวตบ้างโอ้โหซ้าย ปั่นจะกินไอซอนที่มุมแคบ กล้องจับมาครับ เกรแฮม พอตเตอร์ตอนนี้ก็โดนบอร์ดบริหารของเชลซีเนี่ยก็ ปลดแกจากการเป็นผู้จัดการทีมไปแล้วนะครับ บายเดชิวได้ซัดโอ้โห ตอนนี้ดูเชลซีครับลุยก่อนลีสเจมเปิดย้อนกลับมาแล้วได้โขกไป ตรงตัวของอลิสันครับ เอาลูกโขกของทางด้านคาแบต เปิดมาติดกองเต้ดาวินเยส เก็บบอลให้กับเฮนเดอร์สันนะครับที่ฟีมิโนเปิดข้ามมาแล้วนุนเยส ครับดวลกับโฟฟาน่าโยกเข้าขวาแล้วนุนเยสมองหาเหลี่ยมไกลๆมีฟีมิโนให้มาที่ซิมิคัสโยกนี้ได้แล้วมาที่นุนเยสโอ้โห มาได้ซัด มุมแคบใส่เกป้าบ้างก็ยืนตำแหน่งดีอยู่นะครับเกป้าเรามาดูจังหวะ replay โยก สวยๆนี่ของซิมิคัสครับย้อนคืนกลับมาเข้าซ้ายของนุนเยสก็ยิงไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แล้วครับ ถือว่าเริ่มต้นได้ดีกว่าเจ้าบ้านเลยครับสำหรับฝั่งทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลมาดูจังหวะเตะมุมแล้วครับไลเซนโน เล่นสั้นไกลๆกับซาร่าครับเปิดมาแล้วได้โขงเลยครับ 1-0 โอ้โหจากจังหวะขึ้นมามงของวอจิฟันไดครับลิเวอร์พูลออกนำเชลซีไปก่อนแล้วครับ โอ้โหได้มีโอกาสสร้างสรรค์เกมได้ดีกว่าแล้วก็หาจังหวะจบทำสกอร์จนได้ครับแล้วได้ประตูขึ้นนำจากลูกมงของวอจิฟันไดครับ ออกนำก่อนทีมเยือน เล่นสั้นกับซาร่าแล้วตั้งใจมามันจงเปิดมาโด่งๆให้ขึ้นเทคสู้ครับแล้วตรงนั้นเข้าไม่ถึงครับโอ้ฝั่งของเชลซี โอ้คูลิบลี่ไปโดนขวางครับแล้วนูนเยสกำลังจะขึ้นแล้วกลายเป็นว่าจังหวะไปปะทะชนกันแล้วคนที่เข้าไม่ถึงทั้งโฟฟาน่าแล้วก็บาเดชิลแล้วครับ เกรแฮม พอตเตอร์ไม่อยู่แล้วว่าแฟนๆเชลซีตอนนี้ ใครจะมาคุมทัพในเกมที่ดวลกับลิเวอร์พูลก็ถ้าทราบข่าวอย่างไรก็แจ้งแอดมินด้วยนะครับข่าวว่าเห็นทางด้านเชลซีก็เล็งๆนาเกลส์มันไว้นะครับ มาดู มาเล็กซานเดอร์โนไปเสียบสกัดใส่โอ้โหแล้วโดนใบเหลืองครับว่าเกม เพิ่งขึ้นนำได้ไม่กี่นาทีครับ น่าจะควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่อยู่ครับไปเสีย ท่าให้กับเบนชิเวลในจังหวะนี้ก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรมากแต่ว่านี่ไป เล่นอันตรายนะครับเซนก็แจกใบเหลืองเตือนไปแล้วครับ ดูเชลซีบ้างโอ้โหโดนออกนำไปก่อนตั้งแต่ ช่วงต้นเกมเลยครับเปิดมาฟาบิโญโหม่งตั้งมาแล้วกองเต้พากมาบอลถึงลีสเจมฮาแวต บังอยู่ยังพลิกไม่ได้เลยครับคืนเอนโซเฟเดสแล้วต่อมาถึงโอกาสที่กองเต้บ้างแล้วครับโอ้โห โอบาตีเสมอได้เร็วนะครับเชลซีครับเป็น 1-1 ครับจากเอ็งโลกองเต้ ลิเวอร์พูลก็มีแผนเกมรับที่ช่วงนี้เอาแน่นอนอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับแล้วดูเอนโซเฟเดสเล่นชิงเร็วนี้ของเชลซีต้องชมครับ โอ้โหโดนจังหวะ เดียวกันต่อบอลนี้แล้วบอลเลยถึงเอ็งโลกเต้ซึ่งหลุดตำแหน่งไปแล้วครับอิบราฮิมาโกนาเต้ครับตีเสมอได้ครับเชลซีเจ้าบ้านเป็น1-1แล้วครับ โอ้สมาธิเลยครับแผงเกมรับของลิเวอร์พูลมีปัญหาช่วงนี้
Chelsea, number 7, N'Golo Kante.
แล้วครับมา เริ่มกันใหม่ครับคู่นี้ผ่านไป25นาทีมี2ประตูเกิดขึ้นนะครับแบ่งกันไปฝั่งละ1ประตูดาวินนูนเยสขึ้นมาแล้วเฮเดสันอย่าชิงนะติดโฟฟาน่า ลิสเจม ดึกเลยนะครับค่ำคืนวันอังคารนี้นะครับคาบเกี่ยวเช้าตรู่วันพุธนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่สับสนเวลาแล้วก็เน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งเลยครับ ซาร่าหนีเอนโซเฟเนสมาได้แล้วฟิมิโน่คืนบอลยังถึงซาร่าอยู่นะครับให้กับอเล็กซานเดอร์โนมาที่มิลเนอร์ออกมาที่ซาร่าเปิดมานูนเยสโอ้โห โอ้จังหวะนี้แปรออกไปอย่างน่าเสียดายครับแต่ว่าน่าจะมีจังหวะล้ำหน้าของโมเมดซาร่าก่อนแล้วที่แผงเกมรับเชลซีก็เป็นตำแหน่งของเองเราเช็คไปแล้วนะครับ โอ้แต่ถ้าไม่ล้ำหน้านี้หลุดมาก็โอกาสที่นูนเยสทำหลุดลอยไปก็น่าเสียดายครับฝั่งของลิเวอร์พูลผ่านมา31นาทีครับ ยังเสมอกันอยู่1-1เอนโซเฟนเดสให้กองเต้ เจอฟาโยตามมาสูงเลยครับต้องคืนหาพื้นที่ก่อน เฟนเดสฮาแวตไปที่โควาซิชแล้วฮาแวตบ้านขวามีลิสเจม กองเต้คองรออยู่ครับมาโอ้โหผ่านได้ครับสไลด์ดักไม่ได้เป็นบอลย้อนของลิเวอร์พูลบ้างเฮเดอร์สันตักข้ามมาที่นูนเยสถึงแล้วครับมงย้อนมาเฮเดอร์สันให้ที่ซาร่าพลิกหนีได้แล้วโอกาสของดาวิดนูนเยสโอ้โห ยิงไม่ดีครับนูนเยส อุ้ยครั้งหนึ่งได้จบสกอร์ด้วยซ้ายครับแต่ว่าตรงตัวของเกป้า กะว่าจะซัดเรียดนะครับแต่ว่าความแรงมันไม่ได้นะครับดูดิบอลก็ไปตรงตัวของเกป้าด้วยโอ้โหจังหวะ ปะทะกันที่ บริเวณทางสนามแล้วก็เป็นเชลซีได้ฟาวล์นะครับ คูลิบารี มองเพื่อนเนอะยังไม่เสี่ยงไปข้างหน้าขึ้นไปได้ชิวก่อนครับมาที่กองเต้ให้กับโควาซิช เปิดมาลิเซียมตั้งคืนฟาเบนโยเจอกองเต้ ไปแย่งได้แล้วก็โอ้โห ผู้สินเป่าให้ได้ฟาวล์นะครับจังหวะเข้ามากระแทกใส่ฟาเบนโยของเอ็กโลกองเต้ เครื่องแรกกำลังจะ เข้าสู่ช่วง นาทีท้ายเกมแล้วนะครับ อีก3นาทีดูว่าจะรวมทดเพิ่มเท่าไหร่ด้วยเกมเดินเร็วไม่มีจังหวะให้ได้หยุดเท่าไหร่เลยครับรูปเกม มาดูโอกาสของลิเวอร์พูลบ้างช่วงท้ายครับดับเบิลนูนเยสจะออกตัวเร็วไม่ได้ว่าทำชิงกับซีมิคาสแล้วก็มาตั้งที่คลิปซีมิคาส คืนมาที่นูนเยสแล้วครับจะเปิดได้หรือไม่ย้อนกลับมาใหม่ที่ซีมิคาสโอกาสจะได้จบสุดท้ายของลิเวอร์พูลหรือเปล่าครับเรามาชิมาที่ฟิมิโน่ครับโอ้โห โอ้แต่ว่ายังมีเคป้าอยู่ ได้จบอยู่ครับแล้วลุ้นเตะมุมต่อครับลิเวอร์พูลทด3นาทีครับ น่าจะเป็นโอกาสลุ้น สุดท้ายในช่วงครึ่งแรกที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ โอ้สู้กันสนุกเลยนะครับแล้วเทรนต์ไอเซนโนเปิดมาเป็นชิเวลมงตั้ง ขอเคลียร์มาก่อนเอนโซเฟร์นันเดสแล้วก็บูซินเป่าจบเกมครึ่งแรกเกมบิ๊กแมตช์ค่ำคืนวันอังคารที่4เมษายนครับที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ครับจบครึ่งแรกเชลซีเจ้าบ้านครับเสมอกับทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลอยู่1-1นะครับลิเวอร์พูลขึ้นนำไปก่อนจากลูกโหม่งของโฟชิวฟานไดแล้วก็เชลซีมาตีเสมอได้จากเอ็นโกลกองเต้นาทีที่24เราพักกันสักครู่เดียวจะกลับมารับชมคู่นี้กันต่อในครึ่งหลังอีก45นาทีครับผมเดี๋ยวกลับมาครับ สัญญาณกลับมาแล้วกลับมารับชมครึ่งหลังกันต่อนะครับอยู่กับไอ้มี่เก่งกันต่อครับในช่วงอีก45นาทีครับเกมที่แซมฟอร์ดบริดจ์ครับในการฝึกภาพจากฟุตบอลผ่าน FIFA 23 ให้ได้รับชมกันก่อนจริงครับ ชูเวลคือบาโคซิชฝามาเองครับเราที่หาแนวรับของลิเวอร์พูลไหลมาโอ้โหไม่รู้ใจกันแต่ว่าเฟลิกซ์ก็ไปเสียหลักด้วยครับบุเซนไม่ว่าอะไร โอ้บอลไปถึงไอซอน เคลียร์ด้วยซ้ายมาครับเอเดอร์สันตั้งคืนฟาบิโยมิเนอร์ ยกมือขอแล้วให้ซาร่าน้ำหนักเกือบไม่ได้แล้วเทรนต์เติมมาแล้วโอ้โหธงสะบัดเลยครับ ตำแหน่งของฟิมิโน่
Substitution for Liverpool.
ล้ำหน้าอยู่แล้ว
Coming off the pitch, number 14, Jordan Henderson, to be replaced by
มีเปลี่ยนกันเลยครับฝั่ง ของลิเวอร์พูลครับ ส่งแอนดรูโรเบิร์ตสันครับมา
number 26, Andrew Robertson.
แทน โชเดนเฮนเดอร์สันครับโอ้โหมีการปรับ ไม่แน่ใจว่ามี อะไรผิดพลาดเกิดขึ้น ทางเทคนิคนะต้องเปลี่ยนโรเบิร์ตสันลงมาหรือเปล่านะครับ หรือจะเป็นการล้าของเฮนเดอร์สันไม่แน่ใจแล้วครับตอนนี้แล้วว่าเฟลิกซ์จะไหลมาให้กับพาแบต ไปติดจังหวะดักของฟานไดก่อน เชลซีขึ้นมาบีบสูงใส่ลิเวอร์พูลบ้างนะครับหา ทางแกะพื้นที่ออกไปให้ได้ก่อนฝั่งของลิเวอร์พูลซาร่ามิลเนอร์เอาครับเติมมาได้มีช่องโอกาสของดาวินนูเยสเกียวหนีโคลิเวอรี่มาได้แล้วโอ้โหจังหวะสุดท้ายจะเที่ยวปั่นด้วยซ้ายก็ช้าไปลิเวอร์พูลก็บีบขึ้นเหมือนกันแล้วครับเกป้าเคลียร์ทิ้งมาก่อนแล้วเราหวดมาโอ้โหเจอกระแทกครับฮาแวร์ตผู้สินไม่ว่าอะไรเป็นจังหวะได้เปรียบของฝั่งเชลซีแล้วโอ้ไหลมาทางซ้ายมีพื้นที่ครับชิเวลเล็งหามีชาวเฟลิกซ์อยู่ ย้อนกลับมาที่ชิเวลซัดเลยครับรับเรียบร้อยครับโอ้โหไป2-1ของทางเชลซีขึ้นนำจากประตูซัดไกลสุดสวยของเบนชิเวลแล้วครับโอ้โห เหมือนจะไม่มีอะไรชิ่งกันมาแต่ว่าด้วยความใจเย็นแล้วก็รอจังหวะแล้วครับ โอ้วิ่งมากอดกับแรมบัตเตอร์ซึ่งแกก็โดนปลดไปแล้วครับแต่ยังไม่อัปเดตให้ครับต้องขออภัยตรงนี้ว่าดูช็อตนี้สุดสวยของชิเวลก่อนหลังๆมาที่ AI โอ้โหซัดไกลนี่มีแต่สวยๆเลยนะครับ โอ้โหอลิสันออกไปแล้วจังหวะที่บอลมานี่คือมันเห็นแล้วมันใกล้ประตูแล้วก็เอาไม่ทันเลยครับโอ้ 2-1 ครับเชลซี อยากเป็นฝ่ายที่โดนนำไปก่อนในช่วง ต้นครึ่งแรกตามตีเสมอได้ตอนนี้ก็มาขึ้นนำลิเวอร์พูลบ้างแล้วครับ เกม พลิกกลับไปมาครับสมกับเป็น คู่ใหญ่มาเจอกันจริงแล้วเปิดมาจะให้กับซาร่าบาดิชิวก็นิ่งพอกับคืนเกป้ามเจอบีบเอาแล้วเปิดมาไปติดมิลเนอร์ครับโอ้โห เอนโซเฟเดส ทุ่มสุดตัวเคลียร์จังหวะสักครู่ครับบอลของซาร่าโอ้โหเกป้าอีกแล้ววันนี้ ว่ายิงมาก็ยังไม่ผ่านเกป้าแล้วครับ
Coming off the pitch, 21,
มือจังหวะที่ป้องกันไม่ได้ลูกโหม่งของโคกิฟันไดครับ
Christian.
เชลซีมีเปลี่ยนครับส่งบูสิตมาแทนชิเวลแล้วก็ส่ง
Coming off the
ทางด้านโรดิโกโชต้าลงมาก็ฝั่งของลิเวอร์พูล
number 7, James Milner. Coming onto the pitch, number 20, Diogo Jota.
เปิดมาแล้วโอ้โหได้โขกจนมาโชต้าโอ้โหลงมาแล้วตีเสมอเลยนะครับดิโก้โชต้า เป็น 2-2 ให้กับฝั่งของลิเวอร์พูลเลยครับ โอ้โห เอาครับเกมกลับมาเสมอกันอีกครั้งหนึ่งตอนนี้คู่นี้มี4ประตูไปแล้วครับแล้วโหม่งตั้งย้อนกลับมาให้ด้วยนะครับโอ้อิบราฮิมาโกนาเต้ แล้วเป็นเดโกโชต้าเลยครับสำรองที่ลงมา ไปอยู่กับโคนาเต้เนี่ย3คนแล้วโชต้าอยู่ตรงนั้นครับมีเวลาได้เลือกมุมเลยครับ เยิงตัว ไปเสาไกลให้หนีมือแกป้ามากที่สุดแล้วก็เป็นประตูครับมีส่งด้านโคดี้กักโปลงมาแทน โรเบโตฟิมิโน่แล้วครับเกมนี้ยังมีโอกาสลุ้นด้วยกันทั้ง2ทีม เวลาก็ยังเหลือด้วยนะครับลงมาเรี่ยวแรงยังดีทั้งโชต้าครับ
Jota.
แล้วก็ฝั่งของโคดี้กักโปฝั่งเชลซีก็มีพูซิตครับที่ลงมา เอาพูซิตมาโยกหนีเทนไปได้ครับเน้นเจาะทางฝั่งขวาของลิเวอร์พูลแล้วเปิดมาได้โขกครับโอ้โหจากฮาวัตแม่มันก็ไกลไปครับโอ้โหโอกาส แล้วมาเจาะฝั่งของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนไม่ให้ได้ขึ้นไปเติมเกมแล้วเจอไล่บี้ครับมีเสียท่าแล้วเทรนต์ ดูซาร่าเจอกับบาริชิวเล่นกับโชตาเปิดมาเป็นโคดี้กักโปโอ้โหจับบอลจังหวะแรกไม่ดีครับโอกาสลงมา โอ้สำหรับบอลของกักโปครับถ้าทำได้ดีกว่านี้ก็น่าจะได้ลุ้นมากกว่านี้แล้วครับ อูฮาวาต นี่ความพยายามในการให้บอลนี่สูสีกันมากครับเปิดมาแล้วที่พุยสิตโอ้โห ตัดสินใจไม่เล่นเองครับเราไป เจอตวัดมาให้เพื่อนในกรอบเขตโทษกลายมาติดฝั่งของลิเวอร์พูลกันโรเบอร์สัน ต้องมาทำหน้าที่แทนโจเดเฮนเดอร์สันแล้วครับ ซีบิคาสอย่างนี้ไม่ค่อยได้เติมครับนุนเยสครับลิเวอร์พูลขึ้นมาซาร่าให้กักโปไม่ได้ล้ำหน้าเปิดข้ามมาที่อเล็กซานเดอร์โนแล้วจะไหลมากับโชต้าย้อนคืนแล้วเกป้าเคลียร์ทิ้งก่อนเลยครับโอ้โหไปให้เพื่อนคืนยากแบบนี้
Substitution for Chelsea.
ว่า
Coming off the pitch,
มีขยับเปลี่ยนที่ข้างสนามครับเชลซีถอดลิสเจมออกแล้วก็ส่งฮา
number 24, Reece James, to be replaced by
คิมซีเยสครับลงมา
number 22, Hakim Ziyech.
ที่ 82โอ้แก้เกมสู้กันในช่วงท้ายนี่เดือดเลยนะครับทั้งเชลซีแล้วก็ลิเวอร์พูลครับที่โคดิกาโป แต่ว่าได้คลึงหนีไปได้คิวมาก็คือมีอเล็กซานเดอร์โน เอาเข้าสายของซาร่า ยกมาบอลหลุดเท้าไปติดกองเต้ครับเชลซีจะได้ย้อนมีปุยซิตอยู่ทางซ้ายปุยซิตจะหนีโคนาเต้ไหลมาโอกาสของฮาคิมซีเยสโอ้โหทำเสียของครับมาโอกาสจะได้หลุดภายในแล้วว่าทำไม่ดีไรซีเยสครับลิเวอร์พูลย้อนคืนซาร่ามาที่เดโกโจต้ามีกักโปรออยู่แต่ว่าโอ้โห หนักไม่ได้ครับคูลิบลี่เอา จิมคัสไปจิ้มได้ ลิเวอร์พูลจ่ายดีติดเอนโซเฟร์นันเดสครับแล้วดูทบเวลาเท่าไหร่3นาทีครับเชลซีเราย้อนขึ้นบ้างฮาแวตเล็งหาแล้วไหลมาการหลุดมาของฮาคิมซีเยสครับเจอกับฟอร์จูฟันไดซีเยสในเขตโทษเปิดมาติดปานในแล้วตามไปไม่ทันแล้วครับโอ้โหน่าเสียดายครับการของเชลซีก็มีเหมือนกันช่วงท้าย เปลี่ยนหนึ่งครับถอดกองเต้ออกครับฝั่งของเชลซีส่งคอร์เนอร์กาลาเกอร์ลงมา
23.
ครับมาดูว่าจังหวะได้ลุ้นช่วงท้ายนี้ของเชลซีจะเป็นอย่างไรจากลูกเตะมุมแล้วครับ มองเน้นนะเปิดแล้ว บริสิทธิ์เปิดมาแล้วได้ขึ้นโคงจังหวะนี้บอลโอ้โหไอซอนต้องชกออกมาก่อนแล้วดู ตามมาเก็บดาวสินเป่าจบเกมนี้ไปครับก็เสมอกันไป อย่างสุดบันครับใน AI ของเชลซีกับลิเวอร์พูลด้วยสกอร์2-2ครับถูกใจฝากช่วยกดไลค์ช่องของเรากดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับขอบคุณที่รับชมนะครับ